นะ
ใกล้ถึงวันเด็กแห่งชาติแล้วนะคะ วันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 ที่จะถึงนี้ค่ะ ไปดูสถิติเด็กหายนะคะ ซึ่งทางมูลนิธิกระจกเงา ร่วมกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ค่ะ แล้วก็กองทะเบียนประวัติอาชญากรนะคะ และกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีค่ะ มีการเปิดสถิติเด็กหายบอกว่า เพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ 4 ปีนะคะ โดยเฉพาะปี 2565 เนี่ยค่ะคุณผู้ชม เด็กหายประมาณ 251 ราย เพิ่มขึ้นสูงขึ้นจากปี 2564 เนี่ย 25% นะคะ พร้อมกันนี้ค่ะ ยังได้เตือนภัยในเรื่องของเด็กหายก่อนที่จะถึงวันเด็กแห่งชาติที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ วันนี้ค่ะทางมูลนิธิกระจกเงาร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคม.เนี่ยนะคะ กองทะเบียนประวัติอาชญากร และกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี ร่วมกันแถลงข่าวสถานการณ์และการเฝ้าระวังภัยเด็กหายนะคะ โดยนายเอกลักษณ์ หลุ่มชมแข หัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาค่ะ เปิดเผยสถิติรับแจ้งเด็กหายของมูลนิธิกระจกเงาในปี 2565 นะคะ มีจำนวนทั้งสิ้น 251 ราย ถือว่าเพิ่มสูงขึ้นในรอบ 4 ปี โดยสูงกว่าปี 2564 ถึง 25% สาเหตุหลักๆก็คือเด็กสมัครใจหนีออกจากบ้าน รองลงมาก็คือกลุ่มที่มีพัฒนาการช้าหรือป่วยทางจิตเวชและกลุ่มเด็กที่ถูกลักพาตัว โดยเฉลี่ยอายุของเด็กที่หายออกจากบ้านนะคะคุณผู้ชมมากที่สุดเนี่ยอยู่ในช่วงวัยอายุ 11 ถึง 15 ปี รวมแล้ว 157 ราย รองลงมาค่ะช่วงอายุ 16 ถึง 18 ปี รวม 67 ราย และช่วงแรกเกิดถึง 10 ขวบนะคะ รวม 28 ราย ทั้งนี้ค่ะในช่วงอายุระหว่าง 11 ถึง 15 ปีเนี่ยเป็นกลุ่มมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงวัยรุ่นหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ โดยทางกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ มีเด็กหายมากที่สุด สำหรับแนวโน้มสถานการณ์เด็กหายค่ะ พบว่าในรอบ 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ สถิติปี 2565 ได้รับแจ้งเด็กหายเพิ่มสูงขึ้น โดยกลุ่มวัยรุ่นอายุ 11 ถึง 15 ปี ถือว่ามีความเสี่ยงในการตัดสินใจหนีออกจากบ้าน โดยเฉพาะเด็กที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในครอบครัว ทำให้เด็กไปให้ความไว้วางใจเพื่อน หรือคนที่เพิ่งรู้จักในโลกออนไลน์มากกว่าคนในครอบครัว ทางด้านของพลตำรวจตรีสารุตแขวงโสภาค่ะเป็นผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ได้กล่าวว่าเด็กหายเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมแม้จะสมัครใจออกจากบ้านเองก็ตามแต่ก็ย่อมเกิดความอันตรายรอบด้านทั้งการล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าอาจตกไปเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์โดยในวันนี้ค่ะคุณผู้ชม พันตำรวจเอกชัยวัฒน์บูรณะผู้กำกับการฝ่าย 2 กองทะเบียนประวัติอาชญากรได้เปิดตัวภาพสเก็ตค่ะเป็นเด็กหายรายล่าสุดนะคะก็คือนายธีรวุฒิหรือว่าน้องกระติบค่ะขณะ ที่หายเนี่ยนะคะอายุ 16 ปีหายตัวไประหว่างขึ้นรถไฟไปโรงเรียนค่ะที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา หายตัวไปตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 2561 หรือเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะโดยปัจจุบันเนี่ยถ้าน้องกระติบยังอยู่กับครอบครัวเนี่ยก็จะมีอายุครบ 20 ปีแล้วจึงได้มีการสเก็ตภาพสำหรับการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อติดตามตัวน้องกระติบด้วยก็จะเป็นภาพที่เราเห็นอยู่ในภาพข่าวเนี่ยแหละค่ะก็คือน้องกระติบซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่มีการสเก็ตภาพเพื่อทำการเผยแพร่ตามหาตัวน้องกระติบเนี่ยนะคะแล้วก็ต้องฝากแจ้งเตือนนะคะคุณผู้ชมที่จะพาเด็กๆนะคะไปเที่ยวงานวันเด็กที่จะถึงนี้ก็ต้องคอยระมัดระวังบุตรหลานให้ดีจูงไม้จูงมือกันให้ดีหรือว่าเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรศัพท์ติดตัวเด็กๆเอาไว้ด้วยก็ได้นะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามฟังเสียงกันค่ะ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้เป็นการแถลงข่าวของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับก็สืบเนื่องจากวันเสาร์ที่ถึงนี้นะครับจะเป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับแล้วก็หน่วยราชการแล้วก็ทั้งภาคเอกชนต่างๆเนี่ย จะมีการจัดงานวันเด็กนะครับเนื่องจากว่าเราติดในเรื่องของสถานการณ์โควิดมาหลายปีนะครับทำไมเราไม่สามารถจัดงานวันเด็กให้กับ น้องหลานๆของเราลูกๆหลานๆของเรานะครับเพราะงั้นในปีนี้ก็งั้นหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็จะมีงานจัดงานวันเด็กขึ้นนะครับรวมถึงในส่วนของกองบัญชาการสอบสวนกลางด้วยนะครับ ก็จะมีการจัดที่ด้านหน้าอาคารของเรานะครับเพราะงั้นนะครับก็ ทาง ท่านพลตำรวจโทจิรภุเดชนะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับก็ได้มอบหมายให้ทางกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับร่วมกับทาง กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับกองทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับแล้วก็ทางมูลนิธิกระจกเงานะครับได้ แสวงหาความร่วมมือกันนะครับทั้งในหน่วยงานในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทางภาคเอกชนนะครับเพื่อที่จะหาแนวทางในการป้องกันดูแลนะครับบุตรหลานของเรานะครับในการ เที่ยวหรือว่าในการหาความรู้ในช่วงของวันเด็กในวันเสาร์นี้นะครับแล้วก็จะได้ถือโอกาสนี้ครับจะแถลงข่าวในเรื่องของสถานการณ์ และก็การเฝ้าระวังภัยเด็กหายนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้กับ ผู้ปกครองทั้งหลายนะครับ ที่จะพาบุตรหลานท่านไปเที่ยวในช่วงวันเด็กนะครับ ซึ่งกรณีเด็กหายนะครับ ก็ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญนะครับ ที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็มันมีทั้งกรณีที่เด็กถูกหลอกลวงจากผู้ไม่หวังดีนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งเป็นกรณีที่เด็กๆเนี่ยจะสมัครใจหนีออกจากบ้านก็ตามนะครับ แต่ว่าเมื่อมีการมาแจ้งความเด็กหายแล้วครับ ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับทุกหน่วยเราก็จะทำอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อที่จะสืบสวนหาตัว เด็กๆนะครับ ให้กลับมาสู่ผู้ปกครองให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเด็กถ้าหายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นกรณีที่โดน ลักพาตัวไป หรือว่ากรณีที่สมัครใจหนีออกจากบ้านไปเนี่ยก็อาจจะไปเกิดปัญหาอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ เรื่องของการเอาเด็กไป แสวงหาประโยชน์ต่างๆครับ ซึ่งอาจจะเข้าไปสู่ของเรื่องของการค้ามนุษย์ได้นะครับ
ช่วงของเด็กที่หายออกจากบ้านมากที่สุดนะครับก็คืออยู่ในช่วง 11-15 ปี วัยนี้เป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อเลยนะครับอยู่ในช่วงมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับมีทั้งการเข้าถึงเทคโนโลยี ที่ง่ายขึ้นมีโทรศัพท์มือถือมีสังคมเพื่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในวัยนี้ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยจะมีแรงขับทางเพศดังนั้นเนี่ยโอกาสในการที่ถ้าหากว่าเด็กไม่ได้รับคำแนะนำคำชี้แนะหรือผู้ปกครองดูแลเท่าที่ควรเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเด็กในกลุ่มเด็กที่มีความเสี่ยงสูงสุดนะครับในการที่จะหายออกจากบ้านไปนะครับ
ท่านผู้ปกครองที่มีบุตรหลานอายุสัก 4-8 ขวบ ซึ่งเด็กยังเป็นเด็กอยู่นะครับ ก็อาจจะมีคนร้ายนะครับ เข้ามาตีสนิทกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะงั้นก็ต้องฝากระวังด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของกองบังคับการปราบการค้ามนุษย์นะครับ เราก็มีหมายเลขโทรศัพท์ด่วนนะครับ 1191 นะครับ ที่คอยรับแจ้งข้อมูลเบาะแสต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของน้องๆที่เด็กพลัดหลงต่างๆนะครับ ก็สามารถแจ้งข้อมูลมาให้เราได้นะครับ รวมถึงในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ กองกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีเช่นกันนะครับ เราก็พร้อมร่วมมือกันนะครับจริงๆเรายังมีอีกภาคส่วนหนึ่งในส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือทางกองทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับ ที่จะช่วยในการสเก็ตภาพเด็กๆนะครับที่สูญหายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีเก่านะครับที่เคยเกิดขึ้นนะครับจนกระทั่งวันนี้น้องอาจจะโตขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีการสเก็ตภาพล่วงหน้าว่าจากเมื่อน้องหายเมื่ออายุ 10 ขวบผ่านมา 10 ปีหน้าตาจะเป็นเช่นไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็จะเอาเคสเก่าๆนี้กลับมาทำใหม่นะครับ เพื่อจะลองดูว่าเราจะสามารถจะทำหาตัวน้องเขาได้หรือไม่ เพื่อจะสามารถที่จะช่วยเหลือ นำน้องกลับไปสู่ครอบครัวอย่างเงี้ยนะครับ
จริงๆ บทบาทหน้าที่หลักในฝ่าย2เนี่ยเราทำหน้าที่เกี่ยวกับสเก็ตภาพใบหน้าคนร้ายนะครับ ในส่วนของการทำงานในเรื่องของการสเก็ตภาพเด็กหายให้มีอายุเทียบเท่าปัจจุบันเนี่ยซึ่งในต่างประเทศเขาเรียกว่ากระบวนการ age progression เราก็ได้ร่วมกับมูลนิธิกระจกเงานะครับตั้งแต่เริ่มคดีน้องจีจี้หายไปประมาณ3 ปีถึง4 ปี นะครับเป็นเวลาก็10 กว่าปีมาแล้วนะครับเราก็ดำเนินการประสานกันมาตลอดนะทุกๆเคสของน้องเขาเนี่ยที่หายไปเนี่ยถ้าเคสไหนที่ทำได้เนี่ยเราก็จะมีการสเก็ตภาพเพื่อเพิ่มอายุ ให้มีอายุเทียบเท่าปัจจุบัน นะครับซึ่ง ในหลักการของการทำงานเนี่ยก็คือเราก็จะลงพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะลงพื้นที่ไปกับมูลนิธิกระจกเงานะฮะในบางเคสไปพบกับผู้ปกครองไปพบกับญาติพี่น้องของเด็กหายนะครับเพื่อเราจะไปดูลักษณะของตำหนิรูปพรรณใบหน้าของ ญาตินะครับแล้วก็ครอบครัว ภาพถ่ายต่างๆที่มีอยู่นะครับเราก็จะรวบรวมกลับมา แล้วก็นำมาวิเคราะห์นะฮะวิเคราะห์ว่าลักษณะใบหน้าเนี่ยน่าจะออกไปในทิศทางไหน นะครับแล้วลักษณะของภาพเนี่ยเราเมื่อเราสเก็ตแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะประชาสัมพันธ์ควบคู่กับภาพของน้องจีจี้หรือภาพเด็กหายทั่วไปเนี่ยทุกๆคนเนี่ยนะเป็นภาพเดิมที่เป็นภาพก่อนที่เด็กจะหายไป นะครับจะใช้ประชาสัมพันธ์คู่กันซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยดูได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจลักษณะของความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ทั้งภาพเก่าภาพใหม่เนี่ยก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะแจ้งเบาะแส กลับมาที่ทางมูลนิธิกระจกเงาหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงๆแล้วสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์มากเพราะว่าเวลาเราทำครั้งหนึ่งเนี่ยก็ทางสื่อมวลชนเองเนี่ยก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้แล้วก็คนในทั่วประเทศเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะลืมเรื่องจีจี้ลืมเรื่องเด็กหายรายอื่นๆไปแล้ว ก็กลับมาให้ความสำคัญให้ความสนใจ และในส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของกองทะเบียนประวัติอาชญากรหรือสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเองเนี่ย นอกเหนือจากนี้เรายังทำโครงการที่เป็นการกระตุ้น ในเรื่องของการเพิ่ม แรงกระตุ้นให้กับเด็กเยาวชนหรือประชาชนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยให้มีการป้องกันตัวเองทำโครงการเตือนภัยโครงการสเก็ตภาพเตือนภัยให้สังเกตจดจำก็ไปบรรยายให้เด็กๆแล้วก็เป็นแรงกระตุ้นให้เขาว่าลักษณะพูดถึงเรื่องเด็กหายด้วยเรื่องของอาชญากรรมด้วยเพราะเด็กหายอย่างที่ท่านผู้การได้พูดว่าถ้าเด็กหายไปเนี่ยโอกาสที่เขาจะพาตัวเองกลับมาเนี่ยมันค่อนข้างยาก นะครับอันนี้ก็คือการระมัดระวัง เรื่องมาตรการในการป้องกันเด็กหายเนี่ยผมว่าสิ่งสำคัญเลยคือการเรื่องของการที่ จะต้องผู้ปกครองเนี่ยต้องสร้างความอบอุ่นในครอบครัวก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเพราะถ้าเกิดปัญหาเนี่ยเด็กจะพึ่งพาคนอื่นนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยมาตรการแรกเลยที่ว่าจะต้องป้องกันไม่ให้เกิดการสูญหายนะครับการติดตามนี่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยากมันอาจจะช้าไป นะครับแล้วก็ในแนวทางของกองทะเบียนกรหรือสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเนี่ยนะครับ เราก็ยังทำไอ้เรื่องของ โปรแกรม C-Face Sketch เป็นโปรแกรมที่ ประกอบภาพเบื้องต้น อันนี้ได้ทั้งการป้องกันอาชญากรรมแล้วก็บันทึกสิ่งที่บุคคลที่ต้องสงสัยนะครับ โปรแกรมนี้ก็จะอยู่ใน Search ได้จะสามารถที่จะใช้ได้ในมือถือเป็นแอปพลิเคชันนะครับซึ่งในวันที่ 25 เนี่ยทางโรงเรียนนายร้อยก็จะมีการ แสดงนิทรรศการตรงนี้ด้วยก็สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนช่วยบันทึกความทรงจำเบื้องต้นลักษณะใบหน้าของผู้ต้องสงสัย นะครับในกรณีซึ่งประชาชนหรือเด็กและเยาวชนเนี่ยเห็นบุคคลต้องสงสัยนะครับแล้วก็เวลาประชาชนเนี่ยเห็นคนร้ายเนี่ยก็ไม่สามารถถ่ายรูปได้อยู่แล้วต้องใช้ความจำนี่แหละนะครับพอจำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะบันทึกข้อมูลเหล่านี้ได้ทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งทางสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจก็ได้ทำให้มันครอบคลุมในการทั้งป้องกันอาชญากรรมแล้วก็การสนับสนุน ในเรื่องการป้องกันอาชญากรรมแล้วก็เรื่องของเด็กหายด้วยนะครับ
ส่วนของบก.ปคม.นะครับแล้วเราก็จะมีการประสานอยู่แล้วกับทางกองกับสวัสดิภาพเด็กนะครับของบชน.ซึ่งการส่งต่อข้อมูลอันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับถ้าผู้ปกครองมีรูปเด็กที่เป็นโดยเฉพาะรูปปัจจุบันอย่างเช่น ได้มีภาพถ่ายที่น้องแต่งตัวชุดอย่างนี้ก่อนที่จะหายไปอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยเราในการที่จะติดตามได้เร็วขึ้นนะครับกรณีที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับในส่วนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเองเนี่ยเราก็มีหน่วยงานที่อยู่ในต่างจังหวัดที่อยู่แล้วนะครับเช่นตำรวจทางหลวงตำรวจรถไฟอย่างเงี้ยนะครับเราก็ที่จะสามารถที่จะส่งข้อมูลไปให้หน่วยที่อยู่ในพื้นที่ที่สามารถช่วยติดตามได้ครับตรงนี้ครับแต่เพียงแต่ว่าถ้า ในข้อมูลนะครับถ้าเราได้เยอะเท่าไหร่มันก็จะเป็นส่วนช่วยให้การติดตามต่างๆนี้ได้เกิดได้เร็วขึ้นครับ ปีนี้นะครับก็เป็นการจัดงานวันเด็กในปีแรกปีแรกหลังจากที่เราหยุดในเรื่องของโควิดมานานนะครับเพราะงั้นผมก็เชื่อว่าทางเด็กๆเองพ่อแม่ผู้ปกครองคงมีการพาน้องๆบุตรหลานเนี่ยมาเที่ยววันเด็กกันเป็นจำนวนมากเพราะงั้นสิ่งหนึ่งนะครับก็คืออย่างเช่นจะเป็นเด็กเล็กหน่อยก็อย่างที่เราเคยทำในอดีตครับใส่มีชื่อเบอร์โทรศัพท์อะไรใส่กระเป๋าของเด็กๆไว้ส่วนหนึ่งนะครับอันที่สองก็ถ้าเกิดใครก็จะประสานไปทาง <coughs> มูลนิธิกระจกเงานะครับในเรื่องของตัวสายรัดข้อมือนะครับที่เป็นข้อมูลของเด็กอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อันที่3คือคงต้องเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะเด็กที่ผมเรียนนั้นสัก 4-8 ขวบนะซึ่งยังน้องยังตัวเล็กๆอยู่อาจจะช่วยเหลือตัวเองยังไม่ค่อยมากพ่อแม่ผู้ปกครองคงจะต้องดูแลใกล้ชิดตรงนี้หน่อยนะครับแต่ในส่วนของภาพรวมแล้วเนี่ยครับทางสำนักงานแห่งชาติเองนะครับก็มีการดูแลนะครับความปลอดภัยอย่างเต็มที่อยู่แล้วในช่วงของวันเด็กนะครับในส่วนของกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เองนะครับเราเองก็มีการจัดกำลังเข้าไปอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวแหล่งท่องสำคัญที่มีการจัดงานวันเด็กนะครับก็เพื่อจะช่วยเหลือดูแลให้วันเด็กปีนี้ของพวกเด็กๆนะครับมีความสุขครับก็จะมีการจัดกิจกรรมวันเด็กเหมือนกันนะครับอยู่ที่หน้าอาคารรับแจ้งความนะครับในวันเสาร์นี้นะครับก็ฝาก พ่อแม่ผู้ปกครองท่านใดที่อยากจะมาดูมาร่วมงานกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็เรียนเชิญนะครับได้ที่ตรงหน้าอาคารรับแจ้งความของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง